สวัสดีครับพบกับดวง หนึ่ง นาทีกับ Dr. Thames Tarot Card นะครับคลิปนี้จะเป็นดวงรายสัปดาห์นะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมถึงวันที่ สอง พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด เรามาดูกันว่าสัปดาห์นี้ชาววัน ชาววันจันทร์ชาววันจันทร์จะเป็นยังไงบ้าง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพจ TikTok Dr. Thames Tarot Card นะครับ เข้าสู่เดือนใหม่แล้วเรามาดูกันว่าชาววันจันทร์จะเป็นยังไงบ้าง หลายๆท่านวันนี้คงเตรียมตัวไปคอนเสิร์ตนะครับ อาจจะได้เจอกันนะ Grammy ไอ เอส ยู เก้าสิบ ไปจอยกันนะครับ ทักทายกันได้นะ ดูซิว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับชาววันจันทร์ ชาววันจันทร์สัปดาห์นี้เหมือนมีเรื่องลังเลใจกังวลใจคิดหลายเรื่องไม่ต่างจากชาววันอาทิตย์เลย ว่าจะเลือกซ้ายเลือกขวาดีไปต่อหรือพอแค่นี้หรือจะเอายังไงดี มีเกณฑ์การเดินทางต่างจังหวัดหรือต่างประเทศ ไม่ค่อยอยู่นิ่งกับที่ทำงานอะไรหลายอย่างมากในช่วงนี้งานลาดงานหลวงสากกะเบือยันเรือรบแต่คุณจะได้รับความยุติธรรมนะ คุณทำไปเถอะ งานที่คุณทำจะได้ผลตอบแทนที่สมน้ำสมเนื้อ ได้รับความยุติความยุติธรรม the justice แต่ถ้าสำหรับบางคนเหมือนโดนเอาเปรียบโดนโกงขึ้นลงขึ้นศาลก็มีสิทธิ์ที่จะชนะสำหรับท่านที่ชนะคดีความนะ คือหมายหมายถึงว่าคุณจะต้องเป็นคนถูกนะ มีโอกาสจะได้แบบคดีความจะจบเลย ใช้คำคำนี้เลย และจะมีการเฉลิมฉลองแห่งความสำเร็จ การแต่งงานหรือการเฉลิมฉลองอะไรบางอย่างก็เกิดขึ้นได้นะครับสำหรับชาววันจันทร์ขอแสดงความยินดีด้วยนะ